สวัสดี โอเคเหนื่อยครับ ผมเอกัดดีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะเพาะปลากัดตั้งแต่0จนถึง100จากคนที่เพาะไม่เป็นเนี่ยครับถ้าดูคลิปนี้แล้วผมมั่นใจนะว่าจะเพาะเป็นแน่นอน และคนที่เพาะเป็นอยู่แล้วนะครับ จะได้จำนวนลูกปลาที่มากขึ้นนะครับ อัตราในการรอดเนี่ยเยอะสูงมากนะครับ คลิปนี้ครับดูแล้วเข้าใจแล้วก็ทำตามได้ผล คราวนี้เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยนะครับว่าวิธีเพาะในครั้งนี้นะครับเพาะยังไง โอเคครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือบ่อนะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 120 เซนติเมตร ผมล้างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆล้างนะครับ ก็ประมาณ 3-4 วันแล้ววันนี้ก็วันที่ 4 นะครับ ตากแดดให้แห้ง เพราะว่าแสงจะฆ่าเชื้อโรคได้นะครับ บางส่วนนะครับไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะฆ่าได้ ต่อไปก็คือใส่ดินลงไปนิดหน่อยนะครับ ดินเนี่ยอาจจะเป็นดินเหนียว ดินเนี่ยมันจะสร้างแร่ธาตุปลาตัวมันจะสวยกว่านะครับ ถ้าใส่ดินเนี่ยครับ บางที่ก็ใส่เยอะกว่านี้ผมดินเนี่ยมีน้อยนะครับ ผมใช้ดินเหนียวดินปวกเนี่ยครับ โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือใส่น้ำครับทุกคนเพื่อนๆใช้น้ำประปาโดยตรงเนี่ยควรพักก่อน ใส่แล้วพักไว้สัก 3-4 วัน 4-5 วันก็แล้วแต่นะ มั่นใจจริงๆว่าคลอรีนหมดสนิทนะครับพวกสัตว์น้ำพวกไรแดงพวกอะไรแบบนี้มันจะอยู่ในน้ำที่เราเตรียมไว้ได้ แต่ถ้าใส่ไรแดงปุ๊บตายลูกน้ำอะไรไม่เกิดเนี่ยอันตรายนะครับ ลูกปลาเราฟักไข่ออกมาเนี่ยก็จะไม่รอดนะตรงนี้เป็นทริคนะครับ ถ้าหยอดไรแดงไปไรแดงเกิดเนี่ยแสดงว่าน้ำเนี่ยใช้ได้นะอย่างน้อยก็สัก 5 วันนะครับการเตรียมน้ำตรงนี้น่าจะเกิดประโยชน์สำหรับหลายคนนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยใส่ปลาลงไปรัดกันแล้วไข่เน่าไข่เสีย ตรงนี้ถ้าเตรียมน้ำไม่ดีตรงนี้มีผลนะครับ ไข่จะเน่าจะเสียด้วยเหมือนกันนะครับ การเตรียมน้ำเนี่ยครับสำคัญนะครับ ก่อนที่จะรัดต้องใจเย็นนะครับ อดทนรอเนี่ย5 วันอย่างต่ำเนี่ยครับ โอเค เดี๋ยวใส่น้ำเลย นี่ น้ำปริมาณน้ำผมจะวัดประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับ ก็ประมาณนี้นะพอดีพอดีนะครับ น้ำนี้เป็นน้ำประปาที่ผมพักไว้ประมาณ 5 วันนะครับ แล้วก็นำมาเทใส่ในท่อนะครับในบ่อนะครับ ซึ่งมันก็คลอรีนหมดเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนำปลาลงได้เลยนะครับ วันนี้แต่ถ้าเพื่อนๆนำน้ำประปาเนี่ยปล่อยลงในท่อเลยเนี่ย เพื่อนๆต้องอดทนรอนะครับประมาณ 5 วันถึง 7 วันนะครับ ยิ่งนานยิ่งดีคลอรีนจะหมดเกลี้ยงนะครับคลอรีนเนี่ยมันก็ดีก็คือมันฆ่าเชื้อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคลอรีนจะฆ่าหมด แต่ถ้าคลอรีนไม่หมดเนี่ย คลอรีนเนี่ยแหละครับมันจะทำร้ายปลาเรานะครับ เพราะฉะนั้นปล่อยให้คลอรีนมันหมดระยะประมาณ 5 วันขึ้นไปนะครับ 5 วันขึ้นไปนี่ชัวร์วัน 2 วันนี่ไม่ชัวร์นะครับ ต่อมาก็คือใบหูกวางนะครับ ทุกคนมีอยู่แล้วใบหูกวางท่อประมาณนี้นะครับ ผมจะใช้ 4 ถึง 5 ใบ ตรงนี้นำไปปรับนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำในกะละมังเล็กกว่านี้ หรือท่อเล็กกว่านี้เพื่อนๆก็ใช้ ใบหูกวางที่น้อยลงนะครับใช้ปริมาณตามภาชนะของเรานะครับใบหูกวางผมน้ำแค่นี้ใช้ 4-5 ใบนะครับเอาก้านออกนะครับก้านมันจะมียางนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาก้านออก นะครับ เมื่อได้แล้วนะครับนำก้านออกแล้ว ไอ้เพื่อนๆนะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับชิ้นเล็กๆเนี่ย ขยำขยำเป็นชิ้นเล็กๆละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ นี่ให้มัน เล็กๆละเอียดละเอียดนะครับ ปล่อยให้ทั่วบ่อเลยนะครับกะด้วยสายตา ประมาณเอานะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปนะครับต่อไปเมื่อใส่หูกวางเสร็จแล้วนะครับเราก็นำฟางนะครับฟางข้าวเนี่ยครับ โอเคนี่ครับทุกคนก็คือฟางข้าวนะครับฟางแห้งนะครับ ก็สักกำมือใหญ่ๆเลยนะครับ ใส่ ลงไปกระจายกระจายนะเหมือนกัน โอเคก็ประมาณนี้ นะครับ ไม่น้อยและก็ไม่มากเกินไปนะครับก็ พอดีพอดีแล้วกันนะครับก็กะกะเอานะครับ มากก็เดี๋ยวน้ำเสียนะครับน้อยไปก็ไม่พอนะครับโอเคครับทุกคนใส่เกลือสมุทรเนี่ยตามไปนิดหน่อย เกลือเนี่ยครับเพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำอีกทีนะครับนี่ป้องกัน ไม่เกิดเชื้อโรคในน้ำ มากจนเกินไปทำให้ปลาป่วยลูกปลาป่วยนะครับตรงนี้เราป้องกันนะครับไม่ใช่รักษาคือป้องกันไว้ก่อนนะครับ ใส่ลงไป โอเคลำดับต่อไปก็คือ การนำพ่อแม่พันธุ์นะครับลงบ่อนะครับตรงนี้สำคัญก็ตรงที่เราเตรียมพ่อแม่พันธุ์ไว้ก่อนนะครับเราเตรียมไว้ก่อนแล้วนะครับคราวนี้เรามาเทียบเพื่อให้มันสนิทก่อนที่จะรัดกันในบ่อจริงๆโอเคครับทุกคนผมก็จะนำพ่อแม่พันธุ์มา ปล่อยลงในบ่อนะครับวิธีก็คือเราจะนำ พ่อพันธุ์นะครับเราจะนำพ่อพันธุ์นะครับลงไปในท่อก่อนนะครับ ปล่อยพ่อพันธุ์ลงไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วแม่พันธุ์นะครับเราก็ขุนแต่งไว้พร้อมไข่แล้วนะครับพร้อมรัดแล้ววิธีดูนะครับแม่พันธุ์ที่พร้อมรัดเนี่ยถ้าเพื่อนๆมองจากด้านบนนะมันจะป่องจากด้านข้างเยอะนะครับมันจะมีท่อไข่นำยื่นออกมานะครับจะเห็นไข่ ขาวๆเลยท้องจะออกเหลืองๆนะครับและลายๆนะครับที่สำคัญนะครับถ้ามันพร้อมจะไข่เนี่ยมันจะก่อวอร์ดเองนะครับดูง่ายมากที่สุดก็คือท้องป่องนะครับนั่นก็คือไข่แน่นนะครับ การมองเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูท้องยังไม่ค่อยป่องเท่าไหร่เนี่ยแสดงว่าไข่ยังน้อยอยู่ยังสามารถขุนได้ต่อนะครับเพราะฉะนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับในการขุนนะครับค่อยๆคลิปต่อไปผมจะอธิบายเป็นคู่เป็นคู่ไปนะครับเพราะการเพาะแต่ละคอกเนี่ยต้องเพาะให้ได้เปรียบก่อนที่จะปล่อยตัวเมียลงไปนะครับอันน้ำเนี่ยเราก็เทออกหน่อยนะครับ ก็ใส่น้ำในท่อลงไปด้วยก็น้ำให้เสมอกันนะครับไม่สูงจนเกินไปนะครับเพราะว่าปลาตัวผู้ตัวเมียเนี่ยจะเห็นกันตลอดนะครับเอาไว้แบบนี้ครับประมาณ 4-5 วันก็ได้เพราะว่าตัวเมียพร้อมแล้วตัวผู้ก็พร้อมแล้วเหลือแค่ให้มัน ชินกับสถานที่ใหม่เพื่อนๆอาจจะดูว่าโคตรง่ายเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าสิ่งที่ทำไปแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีเหตุผลอะไรบ้างนะครับคราวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหลือรอระยะเวลาประมาณ 3-5 วันถ้าไม่รีบยิ่งดีเราขุนพ่อแม่พันธุ์ต่อในเนี้ยให้กินอิ่มทุกวันนะครับสัก 4-5 วันเป็นขั้นที่ดีมากนะครับทำให้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยพร้อมมากที่สุดนะครับจะได้ลูกปลาเยอะนะครับแล้วก็รอดเยอะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับประมาณ 4-5 วันนะครับ เนี่ยตัวผู้เราจะปล่อยไว้ยาวๆได้เลยนะให้มันเลี้ยงลูกนะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับให้มันกินให้อิ่มทุกมื้อนะครับทั้งพ่อปลาและลูกปลานะครับมันก็อยู่จนกว่าลูกปลาโตได้นะครับแต่หากเพื่อนๆรีบจริงๆนะครับก็ลูกปลาสักประมาณ20กว่าวันก็สามารถเอาพ่อปลาขึ้นไป ได้เลยนะครับสำหรับคนที่รีบรัดใหม่พ่อปลามีน้อยแบบนี้ครับผมก็ทำแบบนั้นครับ ประมาณ20วันเนี่ยลูกปลาก็แข็งแรงเอาพ่อปลาขึ้นได้ส่วนตัวเมียครับผมมี2สูตรนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเพื่อนๆสูตรแรกไปก่อนนะครับ ก็คือ เมื่อรัดแล้วก็ตัวเมียวางไข่นะครับ ในวันนั้นในคืนนั้นนะครับก็จะนำตัวเมียออกทันทีนะครับโอเคครับทุกคนก็ได้ดูแล้วครับในการเพาะปลาครั้งนี้นะครับเป็นการเพาะปลาที่ได้ผลนะครับอย่างน้อยๆเพื่อนๆลองไปทำไปปรับใช้ดูนะครับผมการันตีว่าเพื่อนๆได้ลูกปลาเป็นที่น่าพอใจอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ้ยทำไมรอดน้อยนะครับนี่อันนี้คือตอบโจทย์แน่นอนเมื่อเพื่อนๆใส่ฟางลงไปใช่ไหมครับเมื่อเราหยดไรแดงลงไปในน้ำเนี่ยไรแดงมันจะไปกินอาหารที่มันเกิดจากฟางเนี่ยครับฟางโดนน้ำเนี่ยมันจะเป็นอาหารของไรแดงคราวนี้ไรแดงมันจะเกิดลูกในน้ำที่เราเพาะได้นะครับมันจะทำให้ลูกไรแดงเล็กๆเนี่ยเยอะนะแต่ถ้าไม่มีฟางนะครับเมื่อเพื่อนๆนำไรแดงมาใส่นะครับไม่นานมันก็ตายเพราะมันไม่มีอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนึกออกแล้วใช่ไหมครับฟางมีประโยชน์อย่างไรฟางนี่ผมใช้ตั้งแต่ประถมนะผมเพาะปลามาตั้งแต่เด็กเลยฟางนี่เมื่อก่อนมันจะหาง่ายนะ แถวแถวบ้านก็จะมีนา ผมก็ไปแค่ไปเก็บมานิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอามาใช้แต่หลังจากนั้นนะครับ นามันหายไปเลย ไม่มีนาเลยแถวบ้านนะครับ คราวนี้ก็ปรับอย่างอื่นปัจจุบันนะครับ ฟางเนี่ยหาซื้อได้ ทุกที่นะครับ แถวบ้านก็มีที่โรงรมนะครับเขาจะขายเป็นก้อนเนี่ยก้อนเหมือนข้างหลังเนี่ยครับ ก้อนหนึ่งก็ตอนนี้นะครับอัปเดตราคาหน่อยราคาตอนนี้ก็ 95 บาทนะครับโอ้โหโคตรแพงเมื่อก่อนก็ 4-50 ตอนนี้เกือบ100แล้วนะครับ ต่อไปก็ไม่แน่นะครับ แต่สำคัญเพื่อนๆสามารถ สั่งซื้อได้นะครับฟางเนี่ย ในแหล่งออนไลน์เนี่ยหาซื้อได้ง่ายแล้วนะครับ มันทำให้ไรแดงเนี่ยไปเกิดในบ่อลูกไรแดงเนี่ย แตกตัวเล็กๆเนี่ยลูกปลามันจะกินได้ แต่ถ้าไรแดงที่เราเอามาหยอดเลยเนี่ย มันใหญ่นะครับลูกปลามันกินไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ลูกปลาอาจจะร่วงตายได้ แต่ถ้าลูกปลาได้กินไรแดงเล็กๆเนี่ยลูกปลาจะรอดเยอะเนี่ยสำคัญนะครับ หนึ่งก็คือน้ำที่ปรับสภาพ อย่างดีแล้วนะครับสองก็คือน้ำที่ มีฟางและก็ไรแดง สามารถเกิดเองได้ในน้ำเนี่ยถ้ามี2ข้อนี้จะทำให้ลูกปลารอดเยอะนะครับตามเป้าแน่นอนผมการันตีครับโอเคใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย ผมก็จะทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมช่องกัดดีช็อปนะครับผมเอกัดดีขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ